ตอนที่ หก ตลาดอาริยะกู้ชาติ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ รัฐบาลยิ่งลักษณ์ห้าก็ประกาศกระชากค่าครองชีพ โดยประกาศขึ้นราคาแก๊ส แอล พี จี อีกกิโลกรัมละ ห้าสิบ สตางค์ โดยจะขึ้นราคาทุกเดือน แถมยังขึ้นราคาค่าไฟฟ้าและค่าผ่านทางด่วนพร้อมกันอีก ส่งผลกระทบให้ค่าครองชีพสูงขึ้นแทบทุกรายการ และในวันเดียวกันกับที่รัฐบาลขึ้นราคาแก๊ส กองทัพธรรมก็ประกาศกระชากราคาสินค้าให้ต่ำกว่าทุน จัดงานตลาดอาริยะในใจกลางกรุงเทพมหานคร ที่สวนลุมพินี โดยจะจัดทุกวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง และ สาม ของเดือน เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในเวลา แปดนาฬิกาของวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้ พลตรีจำลองศรีเมือง ประธานกองทัพธรรมมูลนิธิ ก็ได้ให้เกียรติมาเปิดงานตลาดอาริยะ ที่สวนลุมพินีชุมชนดูไปแห่งนี้ ในตลาดอาริยะจะพบกับสินค้าคุณภาพดีราคาถูก ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ไม่มีสินค้ามอมเมา เช่น ข้าวกล้อง น้ำมันพืช น้ำตาล วุ้นเส้น ปุ๋ยอินทรีย์ น้ำยาล้างจาน สินค้าสุขภาพ สินค้าชุมชน ผักสดไร้สารพิษ และอื่นๆอีกมากมาย ที่สำคัญคือสินค้าทั้งหมดขายในราคาต่ำกว่าทุน เช่นฟักทองและฟักเขียว ขายเพียงลูกละ หนึ่ง บาท สินค้าจากร้านดินอุ้มดาว ทุกชิ้นราคา หนึ่ง บาทเป็นต้น โดยงบประมาณการจัดเราเอามาจากชุมชนชาวอโศก ไม่ได้เอามาจากเงินบริจาคในการชุมนุมเลย เราทำด้วยเลือดเนื้อของอโศกเอง การเมืองและประชาธิปไตยคือการเสียสละ เราปลูกฝังกันตั้งแต่เล็กๆ
สู่ความพอเพียง
ตั้งเป้าไว้หมื่นหนึ่งนะคะกำไรอาริยะ ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของทางร้านนะคะ
ความพอเพี
ใจค่ะ
ยงคือคำตอ
ซื้อเท่าไหร่คะสองอย่างบาทค่ะถูกมากมาก
บ อยู่ที่คน
ค่ะอย่างละบาทค่ะ
ไม่ได้อยู่ที่เงิน ความพอ
มีการเปิดโรงบุญหลายสิบร้านแจกอาหารมังสวิรัติฟรีตลอดงาน คนขายบอกว่าแจกสนุก คนมากินเยอะมากเลย ข้าวเหนียวส้มตำบะจางก๋วยเตี๋ยวน้ำข้น ขนมจีนปักใต้เป็นต้น ทั้งหมดแจกฟรี เราใส่ใจดีๆเข้าไปเต็มๆ จึงมีคนนิยมรับประทานต่อคิวยาวเหยียด เป็นอาหารบุญให้คนสุขภาพแข็งแรง ทั้งกายและใจ เปิดบริการ แปดโมงถึงสองทุ่ม นี่คือวัฒนธรรมโรงบุญที่นิยมทำกันมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลแล้วมาสูญหายไปในปัจจุบัน เรามารื้อฟื้นวัฒนธรรมดีๆขึ้นมาใหม่ บนเวทีมีรายการขายสินค้าในราคาบาทเดียว หากมีผู้กล้าออกมาร้องรำทำเพลงร่วมกันกับพิธีกรและวงฆราวาส จะได้รับสิทธิ์ซื้อสินค้าหนึ่งชิ้นในราคาหนึ่งบาท มีผู้คนสนใจเข้าร่วมกิจกรรมล้นหลาม ทำให้บรรยากาศตลาดอาริยะยิ่งเพิ่มสีสันและความสนุกสนาน
คือทางเดินสู่ความเจริญอัน
ตลาดอาริยะนั้นเป็นบุญญาวุฒิหมายเลขสองของชาวอโศก อุดมการณ์ตลาดอาริยะคือกำไรของชีวิตคือการให้และการเสียสละ Our lot is our gain สินค้าที่ขายต้องราคาต่ำกว่าทุน การยอมขาดทุนนั่นคือการเสียสละ เจตนาให้ผู้ซื้อได้แสดงน้ำใจ เปิดโอกาสให้ผู้อื่นซื้ออย่างแบ่งปัน ไม่โลภ ไม่ทำแบบประชานิยม แต่ทำแบบบุญนิยม คือคนขายได้เสียสละลดละกิเลส คนซื้อก็ได้มาซึมซับวิญญาณแห่งการแบ่งปันกัน เราไม่ได้ทำเพื่อต้องการสิ่งใดตอบแทนกลับมาแม้เสียงชื่นชม แต่ปัญญาชนที่เข้าใจจะมาเสียสละร่วมกับเรา ดังที่ในงานนี้มีคนเหมาซื้อวัตถุดิบมาช่วยเหลืออย่างมากมาย
คือทางเดินสู่ความเจริญอันยั่งยื
คนก็มากันเยอะนะคะทั้งคนก็ต้องการซื้อสินค้าทั้งนั้นอ่าเราก็ต้องแบ่งๆกันไป ก็ต้องต้องเสียสละนิดนึงแบ่งๆกันไปอะค่ะ เราก็ตลาดอาริยะอยู่แล้ว แล้วก็เลยถือว่าเออมีอะไรก็ยิ้มแบ่งปันกันดีกว่า ใครก็อยากได้ของถูกใช่ไหมคะ ของดี
ต้นทุนมาก็ราคา แปดสิบ บาทขาย เจ็ดสิบ ครับผม แต่ละอย่างลด สิบ บาททุกอย่างครับผม
มีคนถามว่าตลาดอาริยะนี้กู้ชาติได้อย่างไร คำตอบคือเราได้กู้ชาติหรือความเกิดที่เห็นแก่ตัวของเรา มาเป็นชาติที่เสียสละ ชาติไทยเราจะล่มจมอยู่แล้วเพราะความเห็นแก่ตัวของคนที่บูชาลัทธิทักซิโนมิกส์ และชาวไทยเฉยที่เห็นแก่ตัวไม่เอาภาระบ้านเมือง เรามาช่วยกันทำตัวอย่างของความเสียสละ เปลี่ยนแปลงชาติในตัวเราแต่ละคนให้เกิดความเสียสละ แล้วออกมารวมกันจึงจะเปลี่ยนชาติไทยได้ดังที่ในวันนี้เองมีกลุ่มนักเรียนอาชีวศึกษากว่า ห้าสิบหก สถาบันก็มารวมตัวกัน รวมทั้งกลุ่มหน้ากากขาวก็มาร่วมสมทบด้วย ทำให้บรรยากาศในชุมชนดูไปคึกคัก อบอุ่นคุ้นเคยกันเพิ่มขึ้นอีก
ความพอเพี ยงคือทางเดินสู่ความ
ผมมาในนามอุดหัวหมากครับ ผมมากู้ชาติครับผม
เมื่อวานก็มานั่งฟังพ่อท่านด้วยนะคะค่ะ คือว่ามีความเคารพในตัวพ่อท่าน ตั้งแต่ที่ทำเนียบแล้วมัคควานค่ะ ก็ได้ไปใส่บาตรที่นู่นมีใจที่แบบว่า เคารพนับถือพ่อท่านมากในหลักธรรมของท่านนะคะ ค่ะท่านสอนให้เราเป็นคนดี แล้วก็แบบว่าไม่ให้มีกิเลสเพิ่ม คือขายของให้ต่ำกว่าทุน และให้รักการปฏิบัติธรรมก็ได้ทานมังสวิรัติตามพ่อท่านด้วยค่ะ
ตลาดอาริยะเกิดได้เพราะความเสียสละของชาวอโศก แต่ละชุมชนมีผู้ลดละกิเลสมารวมกันจนเกิดชุมชนสาธารณโภคี เป็นเศรษฐกิจระดับจุลภาค กระจายอยู่แบบเครือแหทั่วประเทศ โดยแต่ละชุมชนเชื่อมโยงกันเป็นเศรษฐกิจมหภาค คือที่ Santi Asoke หรือราชธานีอโศก หรือที่ไหนๆของอโศกก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหมด เป็นเครือแหซับซ้อนอยู่ในนั้นหลายชั้น ซึ่งชาวอโศกเรามั่นใจว่าเศรษฐศาสตร์บุญนิยมแบบนี้จะสามารถกอบกู้ชาติกอบกู้โลกได้ในอนาคต
ความพอเพียงคือทางเดินสู่ความเจริญอันยั่งยืน